สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันอังคารทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปทั่วไปนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอดวงเป็น general reading งานเงินสุขภาพโชคลาภการเรียนนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากแป๊บเดียวก็ มาครึ่งปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ไพ่พระพิฆเนศทั้งสองสำรับนี้นะคะ ไกด์ไลน์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาววันอังคารนะคะ ให้กับชาววันอังคารในเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเคสำหรับนี้นะคะมาใหม่นะคะ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ Wisdom Tarot นะคะ โอเคเรามาโบจะเปิดไพ่ก่อนนะคะ อาจจะเปิดไพ่ช้านิดนึงนะ ใครแบบว่านั่นก็ค่อยข้ามไปได้นะคะ มาดูว่าพลังงานของชาววันอังคารนะคะ เรื่องใดบ้างที่สำคัญที่เด่นๆกับคุณที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ energy นะคะ ดีๆ เข้ามา ปรากฏในไพ่ สำหรับนี้ด้วย โอเคค่ะ วันอังคาร ใบแรก7คทาสวยไหมคะ สวยมากนะคะ อันนี้เปิดตัวนะคะ เปิดตัว นะคะ เป็น น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะเนาะประจำวันที่หมอโบใช้ อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น7คทานะคะ ใบแรกนะคะ น่ารักมากเลย ว้าย6คทาค่ะ เลิศเรอ อันนี้เป็น King นะคะ King of Swords เดี๋ยวนะขอปรับหน้าก็มาขยับแล้วก็ลืมกดไพ่ <laughs> กดคลิปรันนะคะ จนเปิดหมดแล้ว โอเคนะ ขออีก3ใบนะคะ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศเนาะ Reflection Enlightenment Guidance โอ้โห เลิศเรอค่ะ วันอังคาร ทีมวันอังคารนะคะ เหมือนได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการได้รับความช่วยเหลือนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ชาววันอังคารน่ารักมาก คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเหมือนคนที่ เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งดุดันนะคะ ดุดันบางครั้งอาจจะเป็นคนที่แสดงออกในลักษณะของแบบจิตใจนักเลงอย่างเงี้ยคนอื่นอาจจะมองเราก้าวร้าวหรือเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามอดทนนะคะเหมือนต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างดีอ่ะด้วยใช้ความอดทนไม่ย่อท้อนะคะแล้วก็เหมือนเป็นตัวแทนนะคะของ อำนาจที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะมีพละกำลังแล้วก็อำนาจรู้จักใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของการต่อสู้แล้วก็เอาชนะอุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะเทพประจำตัวจะเป็นเทพพระอังคารนะคะ ก็เป็น inner ของชาววันอังคารนะคะจะเป็นคนที่แบบแกร่งมีความสามารถมีสติปัญญาไปอย่างเงี้ย โอเคไพ่ประจำตัวเป็น7คทาเหมือนเราจะพยายามสะสางในเรื่องของการงานนะคะหน้าที่การงานภาระอะไรบางอย่างเหมือนคุณพยายามทำให้มันเต็มที่เหมือนสู้เต็มที่กับบางอย่างสิ่งที่คุณจะสู้จะฝ่าฟันนั้นคุณจะนำพามาซึ่งมันจะนำพามาซึ่งชัยชนะที่คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะสวยหรูมากไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นไพ่แห่งข่าวดีเกิดขึ้นและก็ได้รับการสนับสนุนด้วยนะคะ โอเคมาเรื่องงานก่อนนะแต่ โดยรวมแล้วนะคะในเดือนนี้จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะคะในเรื่องของการงาน แล้วก็เงินกับงานจะเด่นนะคะสำหรับชาววันอังคารเนาะสะสางงานนะคะแล้วก็เหมือนบริหารจัดการการงานนะคะหรือแม้แต่การเรียนด้วยนะคะมันก็สอดคล้องกันนะงานเนี้ยได้รับความช่วยเหลือแหละนะคะเหมือนใครบางคนเนี่ยเหมือนพยายามที่จะเคลียร์งานหรือว่าทำโปรเจกต์ให้สำเร็จถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จประสบความสำเร็จนะคะคุณพยายามแต่บางครั้งอาจจะขาดเทคนิคบางอย่างไปนะคะหรือว่ามันไม่ได้พร้อมแต่คุณทำคุณลุยมันอย่างเงี้ยจนสำเร็จได้อะนะคะ แล้วก็ คุณจะลงทุนแบบไม่สุ่มเสี่ยงคุณรอคอยคุณอดทนนะคะกับสิ่งที่คุณทำนะแต่มันจะเหมือนประสบความสำเร็จนะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรนะในเรื่องของชัยชนะข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณนะในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเคยทำไว้นะคะเคยทำอะไรยังไงไว้มันแบบ reflection มันตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีที่คุณเคยช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือผลงานอะไรบางอย่างนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ นะกรรมดีกำลังจะตอบแทนเรานะคะแล้วคุณจะได้เห็นความจริงตื่นรู้กับบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เนาะในเดือนนี้ ถ้าพูดถึงการเงินนะคะ10เหรียญดีมากๆนะคะบางคนอาจจะได้รับการเงินนะคะมี มีถ้าคุณทำธุรกิจนะคะคุณอาจจะแบบมีเงินเข้ามาเยอะแยะหรือได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวนะคะหรือการเงินเนี่ยมี10เหรียญแหละนะคะเหมือนรอคอยเงินบางอย่างอยู่นะคะการเงินกำลังจะได้นะคะบางคนเก็บเงินนะคะเป็นกอบเป็นกำได้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณรัดเข็มขัดนะแต่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยการเงินของคุณแบบจะดีขึ้นนะคะทำอะไรก็จะแบบ มี เขาเรียกมีความสุขอ่ะมีความสุขหรือว่า ขายผลงานได้นะคะขายของดีหรือว่า สิ่งที่ทำนั้นมันประสบความสำเร็จมันทำให้การเงินคุณโฟขึ้นได้10เหรียญเข้ามาเลยนะคะสะดวกสบายบางคนมีเกณฑ์ได้มรดกอย่างเงี้ยนะแล้วก็ชัยชนะในเรื่องของ สิ่งที่คุณทำมันกำลังจะเข้ามานะคะประสบความสำเร็จมากๆนะกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณความสำเร็จที่เป็นของฉันคุณจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาววันอังคารนะ มีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหาคุณคือคุณอาจจะมีความสับสนกระวนกระวายใจกับบางเรื่องอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เต็มที่เต็ม10ก็ได้นะคะเพราะว่า energy ของ The Lover เข้ามาบางคนมีแฟนเก่าย้อนกลับมา ก็ได้หรือบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาแอบชอบคุณพึงพอใจในตัวคุณหรือคุณไปแอบชอบเขาก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะอาจจะเป็นแบบบางคู่นะภาระหน้าที่การงานนะคะทำให้แบบไม่มีเวลาให้คู่ก็มีนะคะอาจจะต้องหาเวลาที่แบบมีช่วง romantic time ด้วยกันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะ โอเคส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะหมอวม คุณมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินแต่ไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ ไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงโอเค แต่มันเป็นสิ่งที่เราเคยให้อะไรออกไปคนนั้นเขาอาจจะกลับมาช่วยคุณทางด้านการเงินหรือการงานไปอย่างเงี้ยนะคะ การเรียนน้องๆนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะคือจะประสบความสำเร็จแต่อาจจะมี ความแบบจิตใจขุ่นมัวหรือว่าบางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณทำได้เต็มที่มันเหนื่อย low energy นิดนึงนะในเดือนนี้บางทีโหมดของอารมณ์เราจะเป็นแบบ เหนื่อยๆอ่ะเป็นมีความรู้สึกเหนื่อยๆก็ได้นะอาจจะใช้แรงเยอะออกแรงเยอะนะคะกับการทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้า สุขภาพนะคะสุขภาพมีอะไรบ้างไหมสุขภาพแข็งแรงดีนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไอ้ที่เป็นห่วงก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ความเครียดสะสมนะคะหรือว่าความคิดที่มันหม่นหมองนะคะสำหรับบางคนนะ กับใครที่เป็นเกี่ยวกับอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอวัยวะ โอเคเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็อยากจะบอกคุณหรือว่า คุณจะได้รับการนำพานะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณอธิษฐานขอร้องหรือขอคำตอบไว้นะคะคุณจะได้คำตอบคุณจะตื่นรู้กับบางเรื่องแล้วคุณจะอ๋อถึงบางอ้อนะคะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณนะคะให้คุณได้ประสบความสำเร็จกับชัยชนะที่คุณรอคอยนะคะแต่สิ่งนี้นะคะเป็นเหมือน reflection นะการได้เหมือนคุณไปส่องกระจกหรือว่าการให้อะไรกลับไปนะคะสิ่งนั้นก็จะกลับคืนมาหาคุณนะคะในเดือนกรกฎาคมนะมีการให้แล้วก็การรับเกิดขึ้นหรือเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นปิดทองหลังพระนะคะหรือว่าเป็นการแบบเอื้ออาทรคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูว่า คำแนะนำนะคะจาก Wisdom Tarot จะบอกอะไรคุณนะ ก่อนเราจะไปดูคำแนะนำนะหมอโบลืมเอาไพ่ความรักก่อนนะคะสำหรับสายโสดจะมีคนมาแอบรักแอบชอบหรือมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะในเดือนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุลมหรือมาจากสังคม connection เพื่อนฝูงหรือเพื่อนแอบชอบเพื่อนอย่างนี้นะคะ กำลังจะมีคนเข้ามามอบรักนะควรจะตัดสินใจเลือกเอานะคะส่วน ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อาจจะต้องแบบบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้เปิดเผยไม่ชัดเจนนะหรือว่าคนเก่ากลับมานะคะต้องตัดสินใจเช่นกันนะ ใช้ความยุติธรรมในการตัดสินใจหรือถ้าคุณบอกว่าคุณรอแฟนเก่าค่ะหมอโบแฟนเก่าจะมาไหมมาค่ะ ความรักที่มีคู่ก็ขาดความโรแมนติกนิดนึงอะนะมาดูว่าคำแนะนำนะคะ Very soon นะสายโสด very soon มาเนี่ยจะมาแล้วเนี่ย Six of Wands นะคะ Free yourself ออกมาจากเจ้า The Moon ซะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือรู้สึกว่าอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจาก ความทุกข์ตรงนั้นนะคะหรือว่าอะไรที่มันแบบคุณจะรู้สึกมีใครสักคนใส่หน้ากากใส่คุณหลอกลวงคุณอยู่อย่างนี้ก็ได้อาจจะตัดสินใจคุณจะมองเห็นความจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณออกมาได้หรือไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ guideline ให้คุณเห็นความจริงก็ขึ้นอยู่คุณจะมาหรือออกมาหรือไม่ออกมาจากตรงนั้นคุณจะได้รับการแบบ ชี้ทำไม่ใช่ชี้ทำชี้ทางแนะแนวหรือว่าได้รับอะไรที่แบบ เห็นความจริงอะถ้าใครใส่หน้ากากใส่คุณนะคะ โอเคคำแนะนำใบแรกนะ The Lover ขึ้นมานะคะ โอบกอดความรักนะคะ The Lover เนี่ยโอบกอดความรักที่แท้จริงและก็มิตรภาพที่ลึกซึ้ง และใกล้ชิด นะคะอาจจะช่วงนี้อาจจะแบบเพิ่มความใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็คุณจะเลือกอะไรเลือกจากใจนะคะถ้าจะเลือกอะไรเลือกจากใจของคุณ ที่คุณรู้สึกว่านั่นจริงๆนะคะถ้าคุณจะต้องเลือกใครเอาความแบบ ไม่ใช่ผลประโยชน์หรือว่าความหลงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งสติแล้วก็เลือกดีๆนะคะอย่างที่บอกอาจจะได้เลือก แล้วก็ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองนี้ก็จะเป็น Intelligent ความฉลาดนะคะ ความเฉลียวฉลาด ความเป็นกลาง นับถือ อดทน เหมือน respect นะคะ รับคำแนะนำที่ชาญฉลาด เหมือนว่าคุณจะต้องวางตัวให้เป็นกลางนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ หรือว่ามีคนนับถือคุณนะคะ คุณจะต้องอดทนนะคะ หรือว่าคุณจะมีการได้รับคำแนะนำจากคนอื่น หรือคนอื่นมาขอคำแนะนำจากคุณก็ได้นะคะ เวลาที่คุณเนี่ยจะไปแบบพูดต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีเป้าหมายนะคะ เป็นเป้าหมายหรือเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคนก็ได้นะคะ สื่อสารอย่างชัดเจนนะคะ คือควรที่จะไม่มีอารมณ์ในเรื่องของอคตินะคะ เกิดขึ้นอย่างเงี้ย อย่าใช้อารมณ์หรืออีโก้ส่วนตัวนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสังคมหรือว่าการทำงานนะ คือคำแนะนำนะ <laughs> คือคำแนะนำนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับ loving นะคะ ไพ่ใบที่3นะ อันนี้ก็จะเป็น Queen นะคะ เป็น Queen of Cup นะ ถ้าเป็นไพ่ยิปซีก็จะเป็น Queen of Cup นะคะ ก็จะเป็น loving compassion นะคะ ความรักความเห็นอกเห็นใจนะคะ รักเห็นอกเห็นใจกายสิทธิ์ แล้วก็เสียสละตนเองนะคะ ข้อมูลเชิงลึกทางจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นห่วงคนอื่นนะคะ แต่ลืมดูแลตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เชื่อสัญชาตญาณของคุณนะคะ คุณจะมีเซนส์รับรู้อะไรบางอย่างได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ความรักที่ลึกซึ้งของครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้ให้คำปรึกษาเขาหรือเขาให้คำปรึกษาคุณ หรือคุณอาจจะต้องให้ความเข้าอกเข้าใจกับเพื่อนฝูง หรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ จาก Wisdom เนาะโอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาววันอังคารทุกคนนะคะ จงแบบมีความสุขความเจริญนะคะ ได้รับกับชัยชนะที่รอคอย แล้วคุณจะได้รับการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมว่าพลังแห่งความศรัทธาจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ไม่ว่าอะไรก็ตาม ขอให้ลองศรัทธาในคุณงามความดีนะคะ หรือเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ เรื่องดีๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ